ไง
ก็แกแล้วเป็นคนขายไปเปลี่ยนก็เก็บเงินไป
ผมเป็นคนเอาของแล้วมันของคนอื่นเขาไม่ใช่ของผม
ก็เก็บเงินไป
ผมก็บอกว่าเสื้อเนี่ยถ้าจะพูดถึงสาวกันยาวๆไอ้เรื่องอะไรเนี่ยโอ้โห
ใช่มันต้องพูดอ่ะ
มันก็จะทุกคนนั่นแหละ
อีกเยอะ
อืม
มันก็ต้องซื้อผมเป็นคนไปทำเปลี่ยนให้อะมันก็ต้องผมอยู่แล้ว
จ้างคนนั้นจ้างคนนี้
ก็คนอื่นเขาไม่มีมันก็ต้องเป็นเป็นคนที่ว่าเป็นประธานไปทำ
ตำแหน่ง อ่าเดี๋ยวรวมกันว่า
ถูกก็ล่ะ
ผมไม่ได้เป็นประธานนะเมื่อก่อนผมตนันเป็นประธาน
เสนอขึ้นมา
ก็ตนานเป็นประธานตนานเข้าไปแล้วอ่ะ แล้วตอนนี้ก็จะให้ใครอยู่ก็ก็ต้องเป็นคุณอยู่คุณอยู่คุณก็ต้องทำในเมื่อคุณเป็นประธาน
ก็ไป
ถูกปะล่ะ
ไม่ถูกกันดิ
อ้าวไม่ถูกแล้วไม่แล้วแล้วเก็บเงินที่เก็บเงินไปอ่ะไปทำอะไรอ่ะไปให้ใครฉันก็อยากจะรู้ ไอ้ที่เงินเก็บเงินไปห้าพันหกพันอ่ะที่ว่าเวลาโอนอ่ะคุณเอาไปให้ใคร ถามหน่อย
คือ
เสียทุกคนนะไม่ใช่ว่าไม่เสียไม่ใช่ว่าเออคุณไปทำให้ฟรีๆไม่ใช่ คุณต้องเก็บเงินจากทุกคนที่
คือคือ
อ้าวทุกคน
ซื้อเนี่ย
เนี่ยผมคุยเนี่ยผมคุยเรื่องหลักการนะว่า
แล้วผมก็เสียหมาไปแล้วอ่ะ
อ่ารู้ตะก้านก็คุยเรื่องตะก้านก็นี่แหละก็นี่แหละก็เรื่องใบเรื่องใบทุกคนอ่ะก็ไปทำแล้วคุณบอกว่าอ่ะเวลาไปประชุม
เรื่อง เรื่องใบ ก็มาเสียทุกคนอ่ะ
เวลาไปประชุมคุณก็ต้องจ้างเขาไปประชุมไม่เห็นจ้างเลยสมุดก็ไม่เคยได้สักทีว่าเออไปจ้างนะจ้างไปประชุมนะไม่มี
ไป ถามถามคนที่ไปดูเนี่ยได้ป่ะ
อ้าวใครไปได้จ้างค่าจ้างมั่งยกมือขึ้นดิ
ถามดูเนี่ย
ไม่เคยได้
หน้าวินเนี่ย
ไม่รู้อ่ะใครได้ไป
ใครได้ไป คุณพูดเห็นแก่ได้
ขอให้บอกผมไปทุกครั้งอ่ะ แล้วนอกจากว่าไม่รู้
เวลาคุณได้อ่ะคุณได้ตั้งเท่าไหร่ คุณได้เยอะ
ได้ได้อะไรอ่ะ
อ้าวเวลาไปโอนไปอะไรอ่ะ แล้วคุณเอาไปให้ใครล่ะ ถามหน่อยเถอะเสียกันทุกคนอย่างหลานฉันเนี่ยเสียคนละเจ็ดพันแปดพันเนี่ยแล้วคุณเอาไปให้ใครล่ะ เสียสามพันบอกไปทำให้ไปทำให้แล้วก็ไม่ได้ทำมาเก็บอีกสามพันเรื่องอย่างเงี้ย ถูกไหม ความจำฉันยังไม่ได้เสื่อม
เราทำอะไรไม่ได้
ถูกไหม
อ่าไม่เป็นไร
เราก็สงสารอยู่
ไม่ต้องคุยคุยตรงนี้แหละถ้าคุยกันก็เจอ
ไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยแล้วผมอย่างของคุณเนี่ย เข้าได้ไหม
ก็ซื้อคุณก็ซื้อคุณแล้วก็ต้องเสียตังค์เหมือนกัน
เสื้อไม่ใช่เสื้อผมมันต้องผมไม่ควรแค่ไป
ไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าซื้อเสื้อใครแต่ซื้อจากคุณ
เออ
แต่ก็ต้องเสียค่าโอนกันทุกคนอย่างเงี้ยมันมันหมายความว่ายังไง ฉันก็อยากจะรู้ว่าเอาเงินเนี่ยมันไปให้ใคร
ก็ผมผมก็บอกเขาเนี่ยว่าก่อนว่าก่อนเนี่ยเสื้อเนี่ยมันซื้อขายกันได้ผมก็พูดผมก็บอกตรงหมดอ่ะ
อ้าวก็ใช่ก็ใช่ไงก็ถึงบอกว่าแล้วแล้วค่าโอนล่ะ
อ่า
คุณไม่ต้องไปว่ารอตอนนู้นตอนนี้คุณคุยเลยตอนนี้ถ้าไปคุยตอนอื่น
ไปรอรออะไรอ่ะ
คุยตอนอื่นก็คุยไม่ได้ ก็คุยมาเลยคุยต่อหน้าประหลัดคุยต่อหน้าเขานี่แหละ
เนี่ยทหาร
คุยต่อหน้าทหารนี่แหละ
คุยเดี๋ยวคุยอยากคุยอะไรคุยอ่ะ
ว่าเออว่าคุณเนี่ยเก็บเงินเนี่ยเก็บเงินไปเพื่ออะไรเก็บไปให้ใครฉันก็อยากจะรู้เนี่ยหลานฉันทุกคนเนี่ยซื้อมากี่ตัวห้าตัวหกตัวเนี่ยเสียค่าโอนที่คุณหมดเลย
คือค่า ค่าโอนเนี่ยมันมันก็เป็นค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
อ้าวค่าใช้จ่ายมันเยอะจังอ่ะเยอะจังทำไมหกพันเจ็ดพัน
แล้วทำไม คุณคุณไม่เต็มใจเสียทำไมคุณ
อ่าแล้วคุณไปทำให้ไหมล่ะ เออเอาพันสองพันไม่ว่าเนี่ยอะไรพอมาจ้างปุ๊บไม่ทำให้แล้ว
ก็ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้คุณไม่ขึ้นไปทำให้ปลัดไม่ทำให้คุณพูดอย่างนี้
ใครอ่ะใคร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 
นี่ไอเอก็เสียตอนแรกเสียไปสามพันเสียอีกสี่พัน เป็นเจ็ดพันตาเท่าก็เสียทุกคนเสียหมดทุกคนที่ซื้อ ฉันถามหน่อยว่าเงินยอดนี้คุณเอาไปทำอะไร ในเมื่อพัฒนาวินพัฒนาอะไรคุณไม่เคยมีไม่เคยทำ
ผมไม่เหรอไม่ทำ
ฉันถามหน่อยคุณทำอะไร
เต็นท์เต็นท์ผมก็ซื้อให้หมดอะทำไมอะ
เอาซื้อก็ลื้อไปงั้นน่ะ
พูดต้นตีนงี้แหละเราไม่ต้องคุยแล้ว
อ้าว คนมันต้นตีนมันก็ต้องคุยกับต้นตีนอย่างนี้แหละ จะเอายังไงล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอ
เราไม่ต้องเจออ้าวทุกคนฟังนะถ้าฉันเป็นอะไรไปนะ
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวคุยกัน เออ
ไอ้ต้อยคนเดียวบอกไว้เลย
เอาไอ้เหี้ยกูไปทำอะไรมึงเนี่ย
ถ้าฉันเป็นอะไรไปนะอ้าวนี่ไงกูบอกว่าเจอต้นตีนไง
ต้นตีนอะไร
มึงพูดเมื่อกี้เนี่ยมึงเจอกูมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูคำพูดอย่างเงี้ย
เจออะไรเนี่ย
แล้วพูดออกมาทำไมว่าเดี๋ยวมึงเจอกู
พูดอะไร
อ้าวถ้าฉันเป็นอะไรไปทั้งประหลัดทั้งทุกคนเลย แจ้งไว้เลย
พูดอะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูพูดอย่างนี้พูดทำไม ใช่ไหม เดี๋ยวเจอกูเนี่ยมันหมายความว่าไงคุณจะไปกระทืบกันแล้วอย่างเงี้ย ถ้ากระทืบหรือว่าเป็นฉันเป็นอะไรไป ถือว่าคุณฉันแจ้งความไว้หมดแล้ว เอาเลยทำเลย จะบอกให้
เอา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 
แล้วลูกวินแล้วลูกวินทุกคนถ้าเป็นอะไรไปถ้าใครโดนข่มขู่แจ้งได้เลย
อยากแจ้งอะไรก็แจ้ง
แจ้งได้เลย หรือว่าโดนกระทืบโดนอะไรแจ้งได้เลยแจ้งตำรวจได้เลย
โอ้เขาแจ้งแล้วไม่ต้องบอกเขาหรอก
อ้าว
เราก็โดนกระทืบ
อ้าวเขาแจ้งเขาแจ้งเขาไม่เอาไว้หรอก
เออ
จะบอกให้ ขอถามหน่อย เงินน่ะบอกอ้าวเก็บกันเมื่อก่อนนี่เก็บกันเดือนละยี่สิบบาทเก็บกันทุกคนเนี่ยร้อยร้อยเจ็ดตัวเนี่ยแล้วเงินไปไหน ถามหน่อย
ถามจุนเนี่ยจุนคนเก็บไม่ใช่ผมเก็บ
อ้าวไม่รู้จุนเก็บหรือใครเก็บไม่รู้แล้วเงินมันไปทางไหน ลูกวินเนี่ยบางคนเขาไม่เต็มใจให้ก็มี
ต้องต้องถามเขาเพราะว่าน้ำเนี่ยผมก็ซื้อหน้าวินท้ายซอยผมจ่ายผมผมเคยไปเก็บเงินคุณป่ะ
ฉันไม่สนใจหรอกฉันไม่สนใจแต่ไม่สมควรเก็บ
ฮะ ถามเนี่ยเมื่อก่อนนะจุนกับพี่เสมเก็บเนี่ยผมเคยเอาไปไหมล่ะ เนี่ยถามดูดิ
ไม่รู้เอาไม่เอาฉันไม่รู้แต่ไม่สมควรเก็บในเมื่อรัฐบาลเขาบอกว่าไม่ต้องเก็บก็คือทำไมมาเก็บ
และกี่ปีแล้วเนี่ยไม่ได้เก็บกันเนี่ย
อ้าวกี่ปีแต่คุณก็ขึ้นเสื้อใหม่มา ขึ้นเสื้อใหม่มา ใช่ไหม ทุกคนเขาข้องใจเรื่องเสื้อใหม่เนี่ยมันขึ้นมาได้ยังไง
มาถามลูกวินเขาจะไม่เสียใจ
เออถามเขาสิเนี่ยลูกวินอ่ะร้อยเจ็ดคนเนี่ยใครพร้อมมั่ง ขอคุยหน่อยไหนๆจะคุยแม่งวันนี้แล้วกูโดนกระทืบโดนกระทืบคนเดียวก็ได้ กูไม่ไม่นี่แล้ว ข้องใจหน่อยไอ้เกินไปเนี่ยจากร้อยแปดสิบสามสิบเนี่ยร้อยสามสิบเนี่ยมันขึ้นมาได้ยังไง แล้วเก็บไปให้ใคร คุณเช่าเดือนเท่าไหร่วินอ่ะ แล้วไอ้พวกที่มันเช่าเนี่ยต้องไปเปลี่ยนหน้า มันถูกไหม เปลี่ยนหน้าเดือนคนละสามพัน มันหมายความว่ายังไงไอ้คนอื่นเขาทำไม่ได้แต่คุณทำได้ คุณทำคนเดียวคุณทำได้หมดเลย แต่ไอ้พวกลูกวินเนี่ย ที่ทำมาหากินกันไม่ได้แล้วจะให้คนอื่นเขาเช่าอ่ะ คุณไม่ให้เช่าเช่าเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้าห้าพันสามพันอ้าวแล้วคุณเก็บเงินไปให้ใครฉันถามหน่อย
วันนี้โอกาสพูดนะ
พูดมาเลยทุกคนพูดเลยวันเนี้ย
พูดเลย
ฉันถามหน่อยไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยคุณเก็บเงินไปให้ใคร ไม่ได้ต้องคุยกันเลยคุยกันไม่จบวันนี้ พูดไปเลย มันอัดอั้นตันอุราไม่พูดอ่ะมันคุยกันไม่ได้
อยากพูดอะไรก็พูดไป
ถามลูกวินหน่อยว่า
เก็บตังค์ไปไหนคุณถามลูกวินก็ทำไหมว่าเสื้อวินเนี่ย
เก็บตังค์
เพิ่มมาเนี่ยเก็บตังค์ไปไหน
เก็บใครอ่ะ เออผมเก็บใครอ่ะ
ไม่รู้ฉันไม่รู้คุณเก็บใคร
ถามคนวิ่งดูดิว่าผมเก็บใคร
อ่ะแล้วออกมาได้ยังไงคุณถามลูกวินสักคนไหมว่ากูจะออกเสื้อวินใหม่นะกูจะออกเสื้อผีนะพวกมึงพร้อมใจกันไหมถ้าพวกมึงพร้อมใจกันเซ็นมา อ่ะถ้าเซ็นมากันทุกคนฉันไม่ว่า ใช่ไหม ทุกคนไม่ว่าแต่นี่คือเขาไม่เคยขอใครเลยไม่เคยถามใครแม้แต่คำเดียวว่า ผมจะออกเสื้อวินมานะเพิ่มมาจากร้อยเจ็ดไปร้อยแปดไปร้อยถึงร้อยสามสิบเนี่ยถามสิทุกคนต้องการไหมคุณถามทุกคนต้องการไหมในเมื่อทุกคนไม่ต้องการ คุณก็ต้องหยุด
ก็นี่ไงหยุดก็หยุดไงก็หยุดไป
ก็หยุดไง
เออก็หยุดก็คือต้องหยุดหมด คนที่ไม่ถูกก็คือหยุดเลยหยุด
ก็หยุดคนนี้
ถ้าเหลือวิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งแค่นั้นแค่นั้น
ทีนี้
อ่าผม
วันนี้หยุดแต่พรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นใหม่
ไม่มีรับรองแล้ว ไม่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 มันก็ต้องทำให้ถูกเลยถ้าจะเอากันอย่างนั้นน่ะ
คุณอย่ามาคิดว่าคุณเป็นประธานคุณว่าเป็นหัวหน้าหัวหน้าวินคือหัวหน้าวินมันไม่มีแล้วหัวหน้าวินอ่ะมันมีแค่ประธานกับรองประธาน ไม่ใช่ว่าเออกูเนี่ยเป็นหัวหน้าวินกูจะสั่งอะไรก็ได้มันไม่ใช่ คุณพูดออกมาสิเออนี่
ก็ไม่เป็นไรไงก็หยุดเนี่ยหยุดหยุดหมดหยุดทุกคนหยุดหมด
เซ็นลายเซ็นมา อ้าวไอ้พวกไอ้พวกนี้มันมันมีวินมี
ไม่ไม่เกี่ยวก็ต้องหยุดหยุดหมด
ไอ้นี่อยู่มัน มันหยุดไม่ได้
หยุดหมด
อ้าวถามประหลัดที่หยุดได้เปล่า
ก็นี่ไงก็เขาบอกให้หยุดนี่ไง
ไม่ใช่ไอ้พวกที่ตรงเนี่ย
พวกที่ตรงก็วิ่งไปดิใครเขาไปว่าอะไรอ่ะ
อ้าว พอคุณบอกว่าหยุดหมดเลยอ่ะ
ผมว่าหยุดนี่คือคือหยุดหยุดเสื้อที่เขาเก็บไปนี่
อ่าไอ้เสื้อที่เก็บไปหยุดไป
ก็หยุดไง
แล้วไอ้เสื้อที่เกินก็ต้องหยุด
อ่า ก็พอจบผมไม่คุยแล้ว
ใครเก็บถ้าใครเก็บมาเอาเลย ไม่ไม่ไอ้เสื้อที่เกินไอ้เสื้อที่ยังไม่ขึ้นซื้อ